ยกที่สี่ยกที่สี่ ไอ้แดงเมืองลาวน้ำเงินมัจจุราชนะ ไอ้แดงประมาณ6-1อ่ะ8-1ไอ้แดงหมดแรงนี่แพ้ได้เลย โอ้ยหัวน้ำเงินโดนหนักมากเลย มัจจุราชโดนศอก ไอ้แดงเมืองลาวไอ้แดงเลือกเอา ไม่น่าไหววะ โอ้ยไม่น่าไหวไม่น่าไหว กรรมการต้องจับอ่ะ พอแล้วมันไม่ยอมทิ้งตัวหรอกนะ ชกไม่ได้ชกไม่ได้ เมืองลาวชนะน็อกเมืองลาวชนะน็อก เมืองลาวเกียรติธงยศชนะคะแนนมัจจุราช ยกที่ 4